How to ปฏิรูปการศึกษาไทย
มาดูในยุคของ 4.0 นะหรือ 3.0 ขึ้นมาเนี่ย นะครับหลักสูตรมันเปลี่ยน จากเน้น เนื้อหากลับมาเน้น ความสามารถหรือสมรรถนะ ในการคิดการตัดสินใจในการทำงาน ในการพัฒนาในการสร้างใช้เทคโนโลยีมาสร้างงานนะมาต่อยอดงานนะออกมาเป็น AI เพราะหลักสูตรใหม่นะที่เราใช้มา 12 ปีเรียกว่า Standard Based Curriculum ใช้ตั้งแต่ 50 จนถึงปัจจุบัน หลักสูตรนี้สอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 ปีเลยครับ นะเป้าหมายเหมือนกันทุกอย่างมาตรฐาน ครบตัวชี้วัดมีตั้ง 2,000 กว่าตัวนะครับ เยอะมากตัวชี้วัดเนี่ยมันวัดไอ้การความสามารถของเด็กเลยนะครับ ผู้เรียน จึงกลายเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ เพราะจะต้องนำเนื้อหาในหนังสือเรียนมาออกแบบเป็นวิธีเรียน และวิธีเรียนจะต้องเดินด้วยคำถาม ที่นำพาไปให้เด็กแต่ละคนได้คิด ได้ประเมิน ได้ตัดสินใจ ได้เลือก ได้นำไปวางแผน ได้นำไปสู่การปฏิบัติ นำไปสู่การตรวจสอบ นำไปสู่การแก้ปัญหานำไปสู่การพัฒนา จนกระทั่งทำงานที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันดีกว่าเดิม คุณภาพสูงกว่าเดิม ได้ปริมาณมากกว่าเดิม คุณค่ากว้าง กว่าเดิมใช้คนน้อยกว่าเดิมใช้เวลาน้อยกว่าเดิม ใช้ทุนต่ำกว่าเดิม นี่นวัตกรรมครับ innovation ซึ่งเรามีอยู่แล้วในหลักสูตร แต่เราเข้าไปไม่ถึงมัน